เรื่องเล่าเรื่อง คืนที่13ในป่าช้าหลังวัด มีบางที่ที่คนไม่อยากพูดถึง บางเรื่องที่แม้จะถูกลืม ก็ยังไม่ยอมจางหาย และบางเสียงที่ถ้าได้ยินเมื่อไหร่ ก็จะตามหลอกหลอนไปทั้งชีวิต ป่าช้าเก่าๆหลังวัดโบราณแห่งหนึ่ง ถูกปล่อยทิ้งร้างมานาน ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ ไม่มีไฟ ไม่มีชื่อบนหลุมศพ มีเพียงข่าวลือที่ว่า มีหลุมศพหมายเลข 13 หลุมที่ไม่มีใครรู้ว่าใครถูกฝัง แต่ทุกวันที่ 13 ของเดือนจะมีบางอย่างส่งเสียงออกมาจากใต้ดิน และนี่คือเรื่องเล่าที่ไม่เคยเล่าจนจบ และไม่มีใครกล้ายืนยันว่ามันเป็นจริงหรือไม่ เพราะมันอาจจะรอให้คุณรอฟังมันอยู่ ค่ำคืนนั้นมันเหมือนคืนที่เงียบกว่าทุกคืน ลมเย็นพัดเข้ามาทางหน้าต่างห้องเรียนที่เปิดแง้มไว้ กลิ่นฝนปะปนกับกลิ่นดินเปียก มันทำให้รู้สึกใจสั่นโดยไม่รู้สาเหตุ ไอ้ภีมวางขวดน้ำอัดลมบนโต๊ะอย่างเสียงดัง แล้วพูดขึ้นมากลางวงแบบไม่เกริ่น มึงเคยได้ยินมั้ยเรื่องป่าช้าหลังวัดโบราณ ทุกคนเงียบ ไม่มีใครตอบ แต่ก็ไม่มีใครหัวเราะออกมาเหมือนกัน เขาว่ากันว่า หลังวัดนั้นมีป่าช้าที่ไม่มีใครกล้าเข้า เพราะตรงนั้นมีหลุมศพที่ถูกลืม หลุมที่ไม่มีใครรู้ว่าใครโดนฝัง ไม่มีญาติ ไม่มีชื่อ ไม่มีแม้แต่ป้าย แต่เขียนตัวเลขว่า เลข 13 เสียงเงียบลงเหมือนทั้งห้องถูกสูบอากาศออกไป แล้วไอ้กล้าถาม ทั้งที่เสียงมันเบากว่าปกติ หลุมนั้นมันทำไม เขาว่าถ้ายืนต่อหน้าหลุมศพตอนตีสองแล้วไม่พูดอะไร จะได้ยินเสียงคนในหลุมกระซิบว่า ให้กูขึ้นไปหน่อย แค่แป๊บเดียว ผมนั่งฟังแล้วขนลุกไปถึงต้นคอ ไม่ใช่เพราะกลัว แต่ว่าเพราะผมรู้สึกว่ามีลมวูบหนึ่งพัดผ่านหลังคอ แล้วไฟในห้องก็กะพริบสองครั้ง ไอ้โอ๊ตหัวเราะกลบความกลัว แล้วใครจะไปลองวะไอ้บ้าเหรอ กู ไอ้ภีมตอบ พร้อมรอยยิ้มมุมปาก คืนนี้กูจะไป ไม่มีใครพูดอะไรหลังจากนั้น แต่ผมรู้ว่าทุกคนคิดเหมือนกัน เพราะบางครั้งความกลัวมันก็ยั่วยวนให้ หัวใจเรามีความกล้า ฝนตกปรอย ๆ ตั้งแต่ช่วงเย็น แต่ไอ้ภีมก็ยังยืนยันว่าจะไป พร้อมไฟฉาย ถ่านสำรอง และน้ำมนต์ขวดเล็กที่แม่มันยัดใส่กระเป๋าให้ พวกผมตามมันไปห่าง ๆ ไม่กล้าเดินเคียงข้าง เพราะในใจลึก ๆ ก็ไม่อยากเข้าใกล้ป่าช้านั้นมากเกินไปนัก ตรงนี้แหละ ไอ้ภีมหยุดยืนตรงซุ้มประตูอิฐเก่า ๆ ที่เต็มไปด้วยเถาวัลย์ มันเปิดประตูช้า ๆ ส่งเสียงเหล็กขูดกับหินอย่างน่าขนลุก เสียงนั้นมันดังขึ้นกว่าในความมืด และทำให้รู้สึกเหมือนอะไรบางอย่างในป่าช้าตื่นขึ้นมา เราก้าวเข้าไปพร้อมกลิ่นเปียกฉุนผสมกับกลิ่นไม้เก่าและเศษธูปที่ชื้นจนขึ้นรา ใต้ฝ่าเท้าไม่ใช่ดินเหมือนป่าธรรมชาติ มันแข็ง ๆ หยุ่น ๆ คล้ายกับว่ามีอะไรอยู่ใต้พื้น และมันกำลังฟังเสียงเราเหยียบย่ำมันอยู่ ทางเดินไปป่าช้าหลุมด้วยตะไคร้ มีใบไม้ตายเต็มไปหมด ไม่มีเสียงแมลง ไม่มีเสียงนก ไม่มีแม้แต่เสียงลม มีแต่เสียงเงียบ และความรู้สึกว่ากำลังถูกมองอยู่จากทุกทิศทาง นั่นไง หลุมเบอร์ 13 ไอ้ภีมชี้ไปมุมหนึ่งของป่าช้า มันอยู่หลังต้นโพธิ์ใหญ่ ใต้เงาสะพรึมสะลือของแสงไฟฉายที่ส่องไปไม่สุด ไม่มีไม้กางเขน ไม่มีป้าย มีแค่หินเล็ก ๆ ฝังครึ่งหนึ่งในดิน และมีเลข 13 ไอ้กล้าทำหน้าเหมือนจะอ้วก มันกระซิบเบา ๆ มึงแน่ใจนะว่าอยากลอง ภีมไม่ตอบ แล้วมันเดินไปหน้าหลุม หยิบไฟฉายวางลงพื้น ปิดเสียงโทรศัพท์ แล้วหลับตา ไม่มีใครพูดอะไร เวลาผ่านไปช้า ๆ ฝนเริ่มตกหนักขึ้น แต่ไม่มีใครขยับ แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้น ขอขึ้นไปหน่อยได้ไหม แค่แป๊บเดียว เสียงนั้นเบามาก เบากว่าลมหายใจ แต่ดังขึ้นในหัวชัดเจน ทุกคนขวับไปมองกัน ไม่มีใครพูด ไอ้ภีมลืมตา แล้วมองตรงไปที่หลุม มือมันสั่นนิด ๆ กูได้ยินว่ะ มันพูดเบา ๆ เสียงแหบแห้ง มึงได้ยินกันใช่มั้ย แต่ก่อนใครจะตอบ เสียงนั้นก็ดังขึ้นอีกครั้ง ใกล้กว่าเดิม เหมือนมาจากข้างหลัง ขอขึ้นไปหน่อย แค่แป๊บเดียว ผมรีบหันกลับไป แต่มีความมืดเท่านั้น และเงาร่างบางอย่างกำลังโผล่จากใต้ดินมาอย่างช้า ๆ ทุกคนเงียบงัน เหมือนทุกสิ่งถูกหยุดเวลาไว้ เสียงฝนเริ่มกลบเสียงความเงียบ มันเหมือนกลับมาเป็นเสียงที่ยิ่งทำให้รู้สึกเหมือนถูกจับตามองมากขึ้น ผมมองเห็นไอ้ภีมที่ยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น ใบหน้าไม่สดเหมือนตอนแรก มันดูเหมือนเหนื่อยล้าและขยับตัวไม่ได้ มึง มึงได้ยินใช่มั้ย ผมถามด้วยเสียงสั่น ไอ้กล้าก็มองพื้นอย่างไม่รู้จะทำยังไง มันเหมือนเสียงที่ดังมาจากใต้ดินจริง ๆ ไอ้ภีมพูดเบา ๆ แต่ทุกคำที่พูดเหมือนกำลังพยายามกลั้นเสียงสั่นในลำคอ มึงรู้มั้ยว่าเสียงนี้มันดังขึ้นเมื่อหลายสิบปีก่อน มันหันไปมองหลุมศพอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ก่อนหน้านี้ก็เคยมีคนพูดว่าหลุมที่13ไม่มีเจ้าของ ภีมเริ่มเล่าด้วยเสียงแหบ มันถูกฝังไว้อย่างลับ ๆ โดยไม่มีใครรู้ ทุกคนพูดถึงมันในคืนฝนตก ทุกคนบอกว่าได้ยินเสียงบางอย่างมาจากใต้หลุมที่พวกเขาขุดหา แต่ไม่มีใครกลับมาได้เลย แล้วเสียงนั้นก็เริ่มดังขึ้นอีกครั้ง ขอขึ้นไปหน่อย แค่แป๊บเดียว เสียงนั้นมันคืออะไร ไอ้กล้าถามอีกครั้งพร้อมกับหันไปมองรอบๆ มันเป็นของจริงหรือเปล่า ผมรู้สึกหนาว รู้สึกเหมือนอะไรบางอย่างกำลังใกล้เข้ามา มันเป็นความตาย ไอ้ภีมตอบเบาๆ และทันใดนั้น ขอขึ้นไปหน่อย แค่แป๊บเดียว เสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้ง ราวกับว่าขอร้อง จากใต้หลุมที่ไม่มีใครกล้าแตะต้อง แสงไฟฉายที่สะท้อนบนดินเริ่มสั่นไหว และเงาสีดำเริ่มยืดขยายไปบนพื้นดินรอบๆหลุม ผมพยายามขยับตัวแต่ไม่สามารถขยับได้เหมือนร่างกายมันถูกตรึงไว้กับที่ ทุกอย่างมันมืดจนมองไม่เห็นอะไรนอกจากแสงไฟฉายที่กำลังจะจางหายไป แล้วเสียงฝีเท้าจากหลุมก็กำลังขยับขึ้นมาเริ่มชัดเจนขึ้นทุกที มัน มันจะขึ้นมาแล้ว ไอ้กล้าพูดเบาๆ เราต้อง ต้องออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ แล้วทันทีที่พูดจบ เสียงกระดูกเสียดกันในหลุมก็ดังขึ้นอย่างรุนแรง เหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังดันฝาโลงออกมา เร็ว ไอ้ภีมตะโกนขณะที่มันเริ่มวิ่งไปข้างหน้า แต่ว่าก่อนที่เรากำลังจะไปไหน เสียงนั้นก็ดังมาอีกครั้ง ขอขึ้น แค่แป๊บเดียว คราวนี้เสียงมันใกล้ขึ้นจนรู้สึกได้ ในความมืดนั้น มีบางสิ่งเริ่มยื่นมือออกมาอย่างช้าๆ มันยืดยาวและมันยิ้มได้ เสียงกรีดร้องที่แหลมสูงสลับกันดังกระหึ่มในหัวของผมจนไม่สามารถหายใจได้ ทุกคนพยายามวิ่งหนี แต่ขาทั้งสองข้างกลับหนักเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น ไม่ว่าจะหันไปทางไหนทุกๆคน เสียงกระดูกก็จะเสียดกันจากใต้ดินก็ยังไม่หยุด รีบหนีไป ไอ้กล้าร้องเสียงแหบ แต่ทุกครั้งที่วิ่งหนีไปข้างหน้ากลับติดพื้นเหมือนโดนอะไรบางอย่างดึงเอาไว้ มองไปข้างหน้า พวกเรายังคงอยู่ในป่าช้าเดิม เหมือนเรายังไม่ไปไหน ไม่ว่าจะเดินไปทางไหน ป่าช้าก็เหมือนเดิม เหมือนกับวนกลับมาที่เดิม รอบๆเราเต็มไปด้วยร่างเงาที่เริ่มเคลื่อนไหว มันไม่ใช่เงาของคน แต่เป็นเงาของสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่มนุษย์ บางสิ่งที่อาจจะเคยเป็นมนุษย์ในอดีต แต่ตอนนี้มันคือบางสิ่งที่หลุดออกจากคำจำกัดความนั้น ขอขึ้นไปหน่อย แค่แป๊บเดียว เสียงนั้นกลับมาดังขึ้นอีกครั้ง มันเป็นเสียงที่ไม่เคยจางหายไปจากข้างในหัว ไม่ใช่แค่คำขอ แต่มันคือคำสั่งที่ฝังลึกในจิตใจ มัน มันจะขึ้นมาแล้ว ไอ้ภีมกล่าวด้วยน้ำเสียง ใบหน้าที่ซีดเผือดและดูเหมือนจะทรุดลงทุกวินาที ถ้าเรายังอยู่ที่นี่ เราก็จะกลายเป็นหนึ่งในนั้น มันพูดเหมือนคนที่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่ผมยังคงยืนนิ่งเหมือนจะไปต่อไม่ได้ ทุกอย่างในป่าช้านี้ดูเหมือนจะหยุดเวลาไว้ แต่ในขณะเดียวกัน เหมือนเวลากำลังจะพังทลายลงพร้อมกับเสียงกระดูกที่กรอบแกรบจากหลุมที่13 ตอนนั้นเองผมก็ได้ยินเสียงเรียกจากด้านหลัง มา ช่วย ด้วย เสียงนั้นเบาหวิวจนแทบไม่ได้ยิน แต่มันชัดเจนในความมืด มาช่วยหน่อย ขอแค่แป๊บเดียว เสียงนั้นเหมือนจะเข้ามาในใกล้เรื่อยๆ จนแค่กว่าก้าวหนึ่งก็ถึงแล้ว ผมหันไปทางหลุมแล้วเห็นบางอย่างที่ยืนอยู่ออกมา มันยื่นมือออกมา ยาวเหมือนกิ่งไม้เก่าๆที่แตกหักไปแล้ว แต่ที่แปลกคือ มือมันนั้นไม่มีผิวหนังเป็นผิวหนังธรรมดา แต่มันซีดขาวแห้งเหมือนกระดูกที่ปริแตก มันยื่นมือออกมาพร้อมกับยิ้มที่ไม่ใช่รอยยิ้มของมนุษย์ มันค่อยๆยื่นมือไปจับแขนของไอ้ภีมที่ยืนอยู่ข้างๆโดยไม่รู้ตัว ร่างของไอ้ภีมเริ่มสั่นสะท้าน ทันใดนั้นมันก็สะดุ้งและหันมามองผม มัน มันดึงกูไปแล้ว มันตะโกนเสียงสูง มึงต้องช่วยกู แต่ตอนนั้น เสียงจากหลุมที่13ก็เริ่มดังขึ้นอีกครั้ง และครั้งนี้เสียงไม่ใช่แค่การขอร้อง แต่เป็นเสียงที่ดังก้องไปทั่วป่าช้า ช่วยให้ขึ้นไปหน่อย แค่แป๊บเดียว เสียงนั้นดังขึ้นในหัวผม มันครอบงำจิตใจ ไม่ให้คิดอะไรอีกต่อไป ทุกสิ่งรอบตัวเริ่มหายไป มีแต่แสงจางๆที่สว่างจากหลุม ความรู้สึกเหมือนโดนดึงลงไปในนั้น เหมือนโดนอะไรบางอย่างลากตัวไปข้างล่าง มือที่ยื่นออกมาจากหลุมเริ่มลากแขนของไอ้ภีมลงไปอย่างช้าๆ เหมือนตอนนี้มันไม่ใช่คน มันคือ บางสิ่งที่คอยอยู่ในความมืดมาตลอด แล้วทันใดนั้นไฟฉายดับลง ทุกอย่างกลายเป็นความมืด ผมไม่รู้ว่ามาถึงตรงนี้ได้ยังไง เพื่อนทุกคนหายไปทีละคนในเงามืด ในหมอก หรือในเสียงกระซิบ มีเพียงผมที่ยังเหลืออยู่ หรือบางทีผมอาจแค่คิดว่าผมยังเหลืออยู่ สายตามืดมัว มือทั้งสองข้างเย็นเฉียบเหมือนถูกแช่ในน้ำแข็ง แต่ผมยังจำทางได้ เส้นทางที่วนกลับมาทางหลุมศพหมายเลข 13มันอยู่ตรงนั้น เงียบ เงียบจนน่ากลัว ไม่มีเสียง ไม่มีเงา ไม่มีลม แต่ผมรู้ว่ามันยังอยู่ข้างใน ผมเดินเข้าไปใกล้หลุม ขอบดินรอบๆเปียกชื้นเหมือนเพิ่งขุดใหม่ กลิ่นดิน กลิ่นชื้น กลิ่นเน่า มันเหมือนกลิ่นของบางสิ่งที่ไม่ควรมีอยู่ในโลกนี้ แล้วเสียงดังก็ดังขึ้นอีกครั้ง เสียงเบาๆ เหมือนเด็กกระซิบจากปลายหลุม ช่วย ช่วยหน่อย ขึ้นไปแค่แป๊บเดียว ผมไม่รู้ว่าทำไม แต่ครั้งนี้ผมไม่รู้สึกกลัว หรืออาจเพราะผมหมดความรู้สึกไปแล้ว ผมไม่กลัวความตาย ไม่กลัวหลุม ไม่กลัวเสียง ผมเพียงแค่นั่งลงข้างหลุม แล้วมองไปข้างในหลุม ลึกมาก ลึกจนเหมือนจ้องลงไปในนั้นเป็นอีกโลกหนึ่ง ในความมืดนั้น ผมเห็นความกลัวและดวงตาคู่หนึ่ง ไม่ใช่ดวงตาของปีศาจ ไม่ใช่ของผี แต่มันคือดวงตาของเพื่อนของผม ถ้าเธอไม่ช่วยฉัน เธอจะต้องอยู่ที่นี่แทน เสียงนั้นไม่ใช่เสียงพูดด้วยปาก แต่พูดด้วยความคิด มันไม่บังคับ แต่มันยิง ขณะที่เริ่มจะลุกขึ้น มือหนึ่งก็จับข้อเท้าผมไว้ มือซีดขาว นิ้วเรียวยาว เย็นเฉียบ แล้วมีเงาอีกเงาหนึ่ง เหมือนร่างของผม กำลังลุกขึ้นจากในหลุมอย่างช้าๆ ผมพยายามดิ้นหนี แต่มือที่เพิ่มจำนวน มือจากหลุม มือจากพื้นดิน มือจากอากาศ และมันล้อมผมไว้ทุกด้าน ขึ้นไปแค่แป๊บเดียว เสียงนั้นเปลี่ยนเป็นเสียงของเพื่อนผม ไอ้ก้า ไอ้ภีม ไอ้หนึ่ง พวกมันเรียกผมทีละชื่อ สุดท้ายผมรู้สึกว่าไม่มีแรงเหลืออีกแล้ว ผมจึงปล่อย ผมปล่อยให้ร่างตกลงไปในหลุม ขณะที่ผมร่วงลงไป ผมเห็นร่างใหม่กำลังยืนอยู่ตรงขอบหลุม หันหลังให้ผมและเดินจากไป เช้าวันต่อมา ชาวบ้านมาพบป่าช้าที่ถูกรื้อขุดกระจุยกระจาย แต่ไม่มีศพ ไม่มีร่องรอยคนอยู่ หลุมหมายเลข 13 ปิดสนิท พื้นแน่นเหมือนไม่มีใครขุดมาก่อน มีเพียงก้อนไฟฉายเล็กๆ ที่มอดลงแล้ว กับสมุดเล่มหนึ่งที่เปิดค้างไว้ ในหน้านั้นเขียนด้วยลายมือสั้นๆ เพียงประโยคเดียวว่า ขอขึ้นแค่แป๊บเดียว